โอ้โห จังหวะนี้ครับ สวัสดีครับ เรามาชมแคน TLM มาบวกกันเล่นครับ ไม่มีอะไรทำ ครับ ฝั่งของทาง โอ้โห ฝั่งนี้บุรีรัมย์ได้แตกแล้วนะซัมเมอร์กับ 3 RJ ครับ ฝั่งนี้เหลือ ใครวะ ไม่รู้จักครับ อีกคนนึง ไม่รู้ครับ ตอนนี้เหลือ 2-2 ฮะ ว่าไง ว่าไง ว่าไงครับ นี้ ซุ่มๆอยู่ 3 RJ ซัมเมอร์ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้โหครับ เดี๋ยว ใครมา อ๋อ บุรีรัมย์มา ว่าไงครับ เอาจังหวะนี้ยิงแล้ว ยิงแล้ว คนนี้ใครเอ่ย คนนี้ใคร ยิงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอาแตกไปแล้วครับ ทางด้านของ เอาของมี 3 RJ แตกไปแล้วกับ วินโตน 3 ฮะ แตกไป เหลือใครนี่ เหลือ ใครวะ วินโตนเหรอ วินโตนกับ ซัมเมอร์ครับ ใครเป็นผู้ชนะ เอ่ย เอาไง เอาไง เอาไงครับ สองคนนี้ มาแล้ว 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 ซัมเมอร์ ซัมเมอร์กับ ถามมาเจ เอ้ย ซัมเมอร์กับ วินโตน วินโตนมีการเคลื่อนพลครับ ดันเข้ามาครับ ซัมเมอร์ว่าไง ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เห็นยัง ซัมเมอร์ก็ดันมาครับ โอ้โห จังหวะนี้ ดูดันเหลือเกิน ซูมรอแล้ว ครับ ยิงกันแล้ว โอ้โห ฝ่ายซัมเมอร์ผู้ชนะไปครับ เดี๋ยวตัดไปชมรอบ2กันต่อนะ กลับมาชมอีกรอบอะผม ColourBlack อัดคลิปเหมือนเดิม เอาไป 3 2 1 เอาดี สวัสดีครับ เอาแล้ว จังหวะนี้ ยิงสวนกันไปยิงสวนกันมา เฮ้ยว่าไง เฮ้ย อ๋อเฮ้ยเดินทำไมวะ เฮ้ยว่าไง ฝั่งนี้ เฮ้ย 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 ไม่โดนครับเฉียดหัว ไปแล้วชลบุรีดันไปแล้ว ดันแล้วดันแล้ว วินโตนว่าไง ตัวจี๊ดตัวเด็ดของเรานะครับซุนซัมเมอร์เนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้ววินโตนยิงมาหาใคร หาซัมเมอร์ ครับซัมเมอร์ครับเขาได้ดันมาแล้วดันทางนี้ ชลบุรีไปนู่นแล้ว ส่วน คนคุมหลังนะ 3RJ ฮะ ยังไม่มีเหตุการณ์ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะ ยังมีผู้รอดชีวิตครบทุกคนครับ มาแล้วครับซัมเมอร์มาแล้ว โหจริงอะตัวเต็งเลยคนเนี้ยTAW มานะ ยังมีการเคลื่อนไหวใดๆครับจากฝั่งของวินโตนนะ เอาแล้วครับโอ้โหบุรีรัมย์ยิงวินโตนแตกไปแล้วฮะโอ้โห เกาะลอยเลยทีเดียว เอาครับ เอาไงเอาแตกไปแล้ว วินโตน3แตกบุรีรัมย์เก็บ2ฮะเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใคร น้องต้นกล้าเปล่า เฮ้ยต้นกล้าเว้ยคนสุดท้าย นะครับซัมเมอร์ดันไปแล้วซัมเมอร์ดันไปแล้ว เขาจะรอดไหม เขาจะเป็นฮีโร่ไหม เขาจะเก็บคนเดียว3ตัวไหม ดูจากท่าทางแล้วนะครับ ซัมเมอร์มาแล้วซัมเมอร์มาแล้ว ต้นกล้ายิงบุรีรัมย์แตกไปโอ้โหสุดยอดมากเลย ครับซัมเมอร์มาแล้วซัมเมอร์ซัมเมอร์ ซัมเมอร์เรียบร้อยครับไม่เหลือฮะ เกมนี้ก็จบไปนะครับ ฝั่งชนะคือฝั่งของซัมเมอร์นะครับโอ้โห โหดจริงๆคนนี้